กุ๊ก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  เกือไก่พี่น้อง เกือไก่ ฝนตกชุ่มชื่นหมดแถวนี้เปื้อน กุ๊ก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  กุ๊ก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  เลี้ยงไก่ก็บ่ได้ดอก ไข่ซ้อนกันแล้วก็จ้างหอกจ้างฮัง บ่ได้ลูกได้เต้าหยัง เน่าหมด ลูกชุดนี้ กุ๊ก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  บรรยากาศยามเช้า ฝนตกแล้วหญ้าก็ขึ้น หญ้าหลายเลย เมฆน้อย กุ๊ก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  เอา เอา กิน เจ๊ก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  เขาตอดกันอยู่ทางในพู้น บรรยากาศข้างนอก อากาศสดใส มื้อนี้ก็สิแดดอีกแล้วเด้อ มื้อนี้เด้อ เบิ่งคักแล้ว สิแดดอีกแล้วมื้อนี้นะ โอ้ เห็ดขาวอะ เออ เห็ดขาวออกนะ เห็ดขาว หล่นบ่บักม่วงเนี่ย เออ หล่นนะ หน่วยบักใหญ่อยู่ตัวนี้ นะ พี่น้อง มะม่วงสุก มะม่วงสุก หล่นคู่มื้อ มาพี่น้องกินข้าวเด้อ เช้าเด้อ ข้าวเช้านำแม่หมอนเด้อ ตำมะเขือ ทอดขาไก่ อันนี้ก็ลาบเป็ดเมื่อคืนนี่เด้อ อุ่นกิน นี่ก็ทอดไข่ให้ตาเมฆน้อย มาแซ่บ
ๆ ขาไก่ สบายดีจ้าป้าลุง
มาพี่น้องกินข้าว
แม่หมอน
ลูกกับหลานเด้อ เปิดให้น้องแหน่ น้องสิถิ่ม เปิดให้มันเบิ่งซะ อย่าเปิดดังเด้อ <laughs> อ่ะ สบายดีพี่น้อง มากินข้าว กินข้าวเช้า มื้อนี้ก็เอา แดดแต่เช้าแล้วมื้อนี้บดฮ้อน เอาเห็ดออกมา ตาเมฆมา แม่ป้อนข้าวมาลูกมา อ่ะ กับกิ๊บ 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 แล้ว แล้ว กินนมเลย กินนมแล้วบ่กินข้าวดอก กินนมแล้วบ่อยากเข่าแล้ว
มันน้ำเย็นไปถึง
น้ำก้อนนะ น้ำก้อนตักเอา จะกิน ตักน้ำก้อนก็บีบน้ำใส่ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำแม่หมอนเด้อ FC หมดทุกผู้ทุกคน ทั้งลาวทั้งไทยต่างประเทศ ลูกหลาน สุขกำลังใจมาเด้อมาเด้อ ไก่ขาใหญ่ใหญ่
ใจเขาไง
ไก่ใหญ่อีหลีอันนี้
ขากระดูกยังสำเนี่ย กระโตสิสำได้เหรอ
โตกับบักใหญ่เลย ไก่พันเนื้อ กินเอา ไก่พันเนื้อเนื้อลาย
เอาลายกระดูกกันยัง
อย่าไปถึงโทรศัพท์อีแม่เด้อ โทรศัพท์อีแม่แตกแล้ว
เอาลงสุดสั่งเลย
แดดจ้ะ
ทำฝ่ามือเขาเลยใส่ กำมือหนึ่ง
ขาหนึ่ง ขาหนึ่ง20,000
โอ้ แพง
40,000สองขา
แพงแล้วนมมันขายใหญ่เลย
ขาใหญ่80 บาท 70 กว่าบาทมาหอด80 บาทอะไรเงินขึ้น เงินก็ขึ้นทุกมื้อทุกมื้อมันก็ซีนฮะ มักใหญ่ๆอย่างซีนนะ กิน ลาบเป็ดนี่ก็แซ่บแซ่บ
เขาบอกหัวใจก็ใหญ่ หัวใจมัน หัวใจไก่
ไข่ก็ใหญ่ ตัวใหญ่ ไข่หน่วยใหญ่
ไข่ก็สำคัญมันเนี่ย แม่ก็ขา
ตำมะเขือบ่มีผักอีตู่ใส่ ตำมะเขือนี่ใส่ผักอีตู่มันแซ่บหอม กินแบบบ้านนอกเนาะพี่น้อง มีหน่อไม้ส้มใส่
มันก็หลายหลาย
ตำมะเขือใส่หน่อไม้ส้ม แล้วผักอีตู่ แซ่บ แมงวันก็หลายหลาย อากาศฝนตก แมงวันหลาย เฮ็ดน้ำให้แม่กินแหน่ ครึ้มคือฝนสิตก แดดครึ้ม แดดครึ้ม เดี๋ยวไปเลาะหาเห็ดเด้เนาะ ออกบ่จักเห็ดนี่ เลาะหาเห็ดปวก หากระเมกหน่อย แล้วโพนแถวนั้น เห็ดดินออก เฮ็ดออกโทษทีแบบพี่น้องเอ้ย เขาขายเต็มตามทางหลายหลาย
มันออกใกล้ๆ เขาก็เล็ดเอาตามทางแล้วก็มาขาย
เขาก็ไปหาอยู่ดงเห็ดอะนะ เห็ดดิน เห็ดดิน เห็ดไข่ เห็ดหญ้ามอง นางเอกน้อยยังบ่ตื่น นางเอกน้อย นอนดึกเด้เมื่อคืนนี่ มานาน้อย ยังบ่ตื่นอยู่
ตอนใกล้สิแจ้ง ตอนใกล้ขันห้า เฮาลุกขึ้นมา เฮ็ดหยังบ่ฮู้แล้วเด้อ
เฮ็ดหยัง
ลุกขึ้นมาตอนใกล้สิเช้า ก็เฮาตกใจอีหยังนี่แหละ
ตื่นมาจะอาบน้ำหา ไปเบิ่งกล้องด้วยค่ะ หอมจ้ะ แปดแล้วบะ
เก้า
โอเค แดด บดแดด บดแดดอยู่ แดดมาอีกแล้ว
แดดก็จะกระแดดมาอีก
แต่แม่กินนมบ่อยากเข้าแล้ว หมดมันนมเต้านะ ยังอยู่
บางคนพูดไปนี่บ่หวาน
ซื่อๆ อยู่ เมื่อวานปีนี้นะ พี่น้อง คลิปนี้กะลาเด้อพี่น้องเด้อ โอเค บาย
แดงสุกแต่บ่หวาน